ได้ได้ในล่าสุดค่ะไปส่งเจที่สนามบิน
ก็ไปส่งเขาค่ะเขาต้องไปซ้อมที่กาตาร์แปดวันแล้วก็ไปแข่งเอ่อคัดคัดเลือกอะค่ะเอ่อบอลโลกที่ซาอุ
ให้กำลังใจเขายังไงบ้างคะ
ก็ให้กำลังใจบอกเขาว่าแบบมีเรามีครอบครัวมีแฟนชาวไทยทั้งประเทศเชียร์อยู่นะอะไรเงี้ยก็ทำเพื่อประเทศนะให้เต็มที่เลยอะไรเงี้ย
เขาเนี่ยเครียดขนาดไหนคะตอน
เขาไม่เครียดหรอกเพราะว่าเขาแข่งตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเรารู้ว่าเขาทำได้ดีที่สุดอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ก็อยากให้กำลังใจทุกคนน่ะไม่ใช่แค่เจอยากให้ทั้งทีมเลยแบบ อยากอยากให้ให้อยากเห็นเซอร์ไพรส์อะไรแบบใหม่ๆอยากให้ทุกคนปล่อยของมาให้เต็มที่ค่ะแล้วก็รู้ว่าแบบทุกคนแบบ กำลังใจดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยเมย์ก็เป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจ
ความพร้อมบ่อยไหมคะ
ไปรอบนี้ ค่ะ
FaceTime บ่อยไหมคะ
เคยทำบ่อยไหมก็บ่อยนะก็คือเราไม่ได้ ไม่มีเวลาอะไรฉะนั้นเราก็ต้องใช้วิธีนี้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยตอนนี้คือเวลามันห่างกันนะคะเขาแบบช้ากว่าเราสี่ชั่วโมงก็เลยอาจจะลำบากนิดนึงบางทีมันแบบมันดึกมากเลยหลับไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบ leave message ทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาไปรอบนี้นี่ไปกี่วันคะพี่เมย์
สิบเอ็ดวันค่ะ
ความพร้อมทางทางด้านร่างกายเขาขนาดไหนคะเต็มที่อะไรอย่างงี้ไหมมีเจ็บป่วยอะไรอย่างงี้ไหมเอ่ย
เหมือนจะมีไม่สบายหนึ่งคนเพราะว่าอากาศมันแบบมันแห้งมันร้อนมากค่ะประมาณสี่สิบองศาอะไรเงี้ยก็ แต่ว่าเขาบอกว่าโรงแรมดีมากอะไรเงี้ยก็ก็อยากให้ทุกคนแบบดูแลตัวเองนะคะ
เรียกว่าอัปเดตกันตลอด
อัปเดตกันตลอดให้กำลังใจตลอด
มีโอกาสได้เจอกับ
คุณพ่อคุณแม่ด้วย
แม่ ได้พูดคุยอะไรกันเป็นพิเศษด้วย
ก็ก็คุยค่ะเขาน่ารักมากเลยอ่ะทั้งบ้านอะไรเงี้ยก็เลยรู้เลยว่าเขาแบบได้ความน่ารักมาจากใครอะไรเงี้ย
เป็นการเจอกันครั้งแรกป่ะคะพี่เมย์
ไม่ค่ะก็ก็ก่อนนั้นก็เจอกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออก็เขาก็น่ารักทั้งบ้าน
แต่ครั้งนี้เหมือนแบบว่าได้กินข้าวแบบพร้อมหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ก็ได้เจอกันแบบครบคือก่อนนั้นเราเจอกันที่สนามด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เจอกันแวบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนแรกที่แบบ แต่คนก็ต่างตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่เคยเจอกันแต่จะแบบคุยกันในไอจีบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เขาน่ารักอะค่ะก็โอเค
ถือเป็นการกินข้าวครั้งแรก พร้อมหน้าครั้งแรก
พร้อมหน้าครั้งแรกไหมหรอ ก็พร้อมหน้าแต่ก็ยังขาดเอ่อพี่สาวกับพี่ชายเขาอะค่ะ
คุณแม่มีชมอะไรบ้างไหมคะพี่เมย์สวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ยอันนั้นต้องไปถามทางนู้นเขา ชมเราต่อหน้าหรอกค่ะค่ะ
มีมีมีเกรงไหมคะแบบเออท่านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เพราะว่าเขา เขาแบบยังไงอ่ะเขาแบบน่ารักมากเราก็เลยสบายสบายทั้งบ้านสบายสบายอย่างเงี้ยตอนก่อนที่จะไปที่ airport เขาก็แบบเออแบบถึงแล้วให้โทรหาแม่เขานะอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาก็เดินออกมารับอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก
คนก็แซวเรื่องจับมือไม่กล้าจับมือเก่งๆกันเป็นลูก จับมือง่ายข้างนึงจับมือพี่เมย์ข้างนึงอะไรอย่างเงี้ยเจอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็เขินนิดหน่อย <laughs> แต่ว่าโอเคค่ะ ตอนนี้ความรักดีค่ะค่ะ
พี่พี่เมย์ขออนุญาตถามถึงพี่อ้ำหน่อยที่พี่อ้ำมีข่าวว่า
พี่อ้ำ
กับไฮโซ
ไฮโซคนนั้นเป็นแฟนใหม่พี่อ้ำ
อ๋อ คือเพิ่งคุยกันอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าตอนนี้ข่าวเขาเยอะมากเลยอะไรเงี้ยปวดหัวอะไรเงี้ย คือบางทีแบบ คือด้วยพี่เขาเป็นคนดัง แล้วตอนนี้เขาเหมือนโสดใช่ไหมทุกคนก็เหมือนแบบ บางทีแบบไปไหนกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วไปเจอเพื่อนใหม่ๆ มันบางทีมันเป็นแค่แบบการทำความรู้จักยังไม่ได้อะไร ก็อย่าเพิ่งเขียนว่ามีแฟนเลยอ่ะพี่เมย์โสดค่ะ
แต่เพื่อนแต่เพื่อนคนนั้นก็คือเพื่อนกลุ่มเดียวกันใช่ไหมครับพี่เมย์
อันนี้เมย์ไม่รู้ว่าแบบแบบเป็นเพื่อนของใครอะไรเงี้ย แต่ว่ายังไม่ได้เป็นแฟนกันค่ะเขาเป็นเพื่อนกันเฉยๆจีบไหมอันนี้เมย์ก็ไม่รู้อ่ะเพราะว่าเมย์ไม่ได้ไปด้วยอะไรเงี้ย
เหมือนมา มาจีบอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
แต่ว่าคือแบบพี่เราสวยอะค่ะเราก็มีพร้อมคนเข้าหาเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ย ให้พี่เมย์เลือกก่อนเนาะ
อย่างพี่คนนี้พี่เมย์รู้จักไหมคะ
กับเราที่เราอยากตอนนี้อยากให้พี่อ้ำโสดหรือว่าอยากให้
ค่ะ
ค่ะอย่างพี่คนนี้พี่เมย์รู้จักไหมคะที่ไฮโซ
ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว แต่ก็ ก็มีคนเล่าให้ฟังแบบ background ดีนะอะไรอย่างนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย คือพี่เมย์พี่เมย์มีคนเข้าหาเยอะอะค่ะ ก็ เมย์อยากเขาถ้ามีโอกาสก็อยากให้เขาได้สิ่งที่ดีที่สุดอะค่ะ เขาชอบใครเมย์ชอบด้วยอยู่แล้ว
พี่เมย์เชียร์ไหมคะ
แต่ตอนนี้คือเราเชียร์ให้เขาให้เขาโสดไปก่อนใช่ไหมคะ
เชียร์ให้โสดไปก่อนค่ะ ให้ผู้ชายมาจีบครบร้อยคนก่อนแล้วเราค่อยเลือกแล้วเราค่อยโหวตออกทีละคน
แต่ที่ผ่านมาเขายังไม่เคยพามาจากนี้เลยใช่ไหมครับพี่เมย์
เมย์คือช่วงเนี้ย เมย์เมย์เมย์มัวแต่ FaceTime กับแฟนตัวเอง เมย์ไม่ได้ไปไหนเลย เลยตอบแทนทุกคนไม่ได้ ขอโทษด้วยค่ะ <laughs> อยู่แต่กับกีฬา
พี่เมย์กลับมาเรื่องเจนิดนึงค่ะอย่าง
ค่ะ
ไปเจอเจ้าตัวแล้ว อาจจะแบบว่าคนข่าวเยอะ
พ่อแม่เราไม่เคยไม่ไม่ปลื้มอยู่แล้วอ่ะ คือแค่ตอนแรกๆยอมรับว่าทุกคนตกใจด้วยเจไม่ได้บอกพ่อแม่เจ เมย์ก็ไม่ได้บอกพ่อแม่เมย์เวลาที่คนไปสัมภาษณ์หรืออะไร เขาตกใจแล้วเขาทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างงี้มากกว่า แต่ว่าปฏิกิริยาที่เมย์ได้รับคือเขาน่ารักมากอะค่ะฉะนั้นเมย์ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรแบบนี้เท่าไหร่อะค่ะ
ก็ลุ้นไปด้วยเนาะพี่เมย์เอาใจช่วยอะไรเงี้ยแต่ก็ลุ้นกับเรา
ก็ขอบคุณอ่ะ ตอนนี้มันไม่มีไม่ถือว่าเมย์ happy มากแล้วก็ มันก็มีแฟนคลับหลาย ๆ คนที่แบบรักเราเป็นห่วงเรารักเจเป็นห่วงเจตอนนี้ทุกคนเขาก็แบบเขาก็ยอมรับตรงนั้น ซึ่งก็ขอบคุณค่ะ เออ เราเรา เราก็รู้ว่าเราแบบแตกต่างกันเยอะแต่แบบ มันก็ห้ามกันไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ยเมย์เองไม่ได้ไม่ได้คิดไม่เคยคิดว่าจะคบเด็กอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ ก็เด็กกว่าเยอะแล้วแล้วยังไงอ่ะก็รักกันอ่ะ
และในฝั่งของพี่เมย์นะครับมี
เออ
ที่ทางเขาไปหาครอบครัวเราบ้างเนี่ย
เจอแล้วค่ะเขามาเล่นกับหมาที่บ้านแล้วก็เขาชอบหลานเมย์เขาก็มาเล่นกับน้องไบร์ทแล้วก็เขาชอบคุณแม่เมย์มากเพราะคุณแม่เมย์ใจดี ตอนนี้แม่เมย์ก็เริ่มดูบอล <laughs> ก็เริ่มดูบอลแล้วก็แบบ
ดูวันตามพี่เมย์แล้ว
ตอนแรกก็ยอมรับว่าแบบเออทุกคนก็งงบ้านเราก็งงงว่าไม่เคยแบบมีสายนี้เข้ามาในบ้านเลยก็แต่ตอนนี้ทุกคนก็ happy พี่สะใภ้ก็ก็ชอบเขาค่ะ
แต่คุณพ่อล่ะครับพี่เมย์
คุณพ่อทำงานหนักอ่ะเราก็ยังยังไม่ได้มีโอกาสเจอกันค่ะแต่พ่อก็เป็นคนแล้วแต่ลูกอยู่แล้วค่ะ
ที่หนักมาก ร้องไห้หนักเลยเหรอ น้ำตาอะไรอย่างเงี้ย
คือเมย์ก็ คือเรามันเกิดข่าวแบบเนี้ยบอกเลยว่าบางทีเราก็รู้สึกแบบไม่อยากให้เกิดกับเอ่อเพื่อนเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วทั้งสามปอคือเพื่อนเมย์หมดเลยไม่ว่าจะเป็นแบบพี่หนิงเป้ยหรือต้นเออเมย์ก็แบบ คือสุดท้ายเมย์เป็นคนข้างนอกอะค่ะเราเราเราเป็นเพื่อนรักกันแต่ว่ามันเป็นเรื่องของครอบครัวเราตอบเราตอบแทนใครไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย
แต่หลายคนก็พุ่งเป้าไปที่พี่เป้ยตัวเขาเองเครียดขนาดไหน
คือก็ให้กำลังใจเพราะว่าเมย์เมย์ว่าทุกครอบครัวมันมีปัญหาอยู่แล้วขนาดคนที่เป็นแฟนกันมันก็ยังต้องมีปัญหากันฉะนั้น มันอยู่ที่ว่าใครจะเกิดปัญหาอะไรตรงนี้เราเราเราไม่รู้อะค่ะแล้วแล้วเราก็ คือถึงรู้บางทีเราก็พูดไม่ได้อะมันเป็นเรื่องครอบครัวเนาะแล้วก็เมย์ก็อยากจะแบบ สิ่งที่เมย์ทำได้คือเมย์ต้องอยู่ข้างๆเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เมย์อยากจะบอกบอกนิดนึงแล้วกันในเพจต่างๆเวลาเขียนอะไรเงี้ยบางทีเขียนแบบไม่ไม่ถนอมน้ำใจคนที่ถูกเขียน คือเราจะเอาแต่ว่าให้เพจมันดังอย่างเดียวไม่ได้เราต้องมีแบบสามัญสำนึก ของความเป็นแบบมนุษย์บ้างอะไรอย่างเงี้ยเอาใจเขาใส่ใจเรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยบางเรื่องมันเป็นเรื่องเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยพี่หนิงอยู่เฉยๆก็โดนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขียนแรงไม่แบบไม่อ่านแล้วไม่แบบโหทำไมแรงขนาดนี้แล้วผูกเรื่องกันไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเรื่องจริงมีนิดเดียวเราก็เอาเรื่องไปผูกเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ มันเสียหายนะแล้วแล้วคนที่เขาไม่รู้เรื่องเขาเชื่อไปแล้วอ่ะแล้วแล้วโดนมองไม่ดีอะไรเงี้ยเออก็ ก็สงสารเพื่อนนะคะคือคือบอกเลยว่ามันไม่ใช่พี่หนิงแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ล่าสุดที่เมย์เจอพี่จินคือแบบเขาเป็นผู้ชายที่เลี้ยงลูกดีมาก เมย์ไม่อยากจะเชื่อว่าพี่จินเป็นผู้ชายที่เลี้ยงลูกเก่งอะไรเงี้ยและในข่าวที่บอกว่าไม่เลี้ยงลูกทิ้งเอาไว้มันไม่ใช่พี่หนิงแน่นอนนะคะก็ เอาเป็นว่าไม่พูดแล้วดีกว่ามันเป็นเรื่องของครอบครัวครอบครัวใครก็ เขาก็ต้องจัดการในเรื่องของครอบครัวเขาเราเราเป็นเพื่อนเราให้กำลังใจอย่างเดียวอะค่ะ
เราก็เข้าไปคอมเมนต์ best mom best เมียในเพจที่ทอมแบบให้กำลังใจ
เมเมแซวไปทั่ อยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะกับใครก็แล้วแต่ เพราะว่า เรารู้ว่าเพื่อนเราเป็นยังไง เมื่อก่อนเขาเปรี้ยวขนาดไหน ทุกคนน่าจะเห็นว่าเป้ยพี่หนิงเปลี่ยนไปเยอะมาก แล้วก็ เขาอยากเล่นละครเขาก็ไม่ได้เล่น เขาต้องมาเลี้ยงลูกแบบ full time รับส่ง น้องโปรดตลอดเวลา เราก็อยากให้เขาแบบ มีความสุขอ่ะ เออ หลายๆคนเห็นภาพเขามีความสุข เราก็อยากให้เขามีความสุขจริงๆเหมือนภาพพวกนั้นงั้น ตรงนี้เป็นเรื่องของครอบครัวเมย์อยากให้ทุกคนให้กำลังใจมากกว่าจะมานั่ง เอ่อดูว่าครอบครัวไหนจะเป็นอะไรแล้วมา gossip กันจนเขียนกันจนไม่รักษาน้ำใจเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรจริงไม่จริงด้วยอะค่ะ
ว่าเรื่องนี้คือทั้งทั้งพี่หนิงแล้วก็เป้ยค่อนข้าง sensitive
คือตอนแรกเมย์ก็รู้สึกว่าเอออักษรย่อมาอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอแบบเมื่อวานพี่หนิงส่งให้ดูอ่ะของเออเพจอะไรอะสตอนิวใช่ไหม ก็ไม่อ่านแล้วเมย์ก็เออ ก็คือใครอ่านลองคิดเป็นตัวเองก็ต้องขึ้นนะ เออฉะนั้นเมย์ก็บอกเลยละกันว่าไม่ต้องเขียนถึงเมย์นะคะเมย์ไม่อนุญาตค่ะ เขียนเมื่อไหร่เมย์ฟ้องเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเมย์ว่าคนไม่อยากรู้เท่าอยากรู้หรอกว่าใครเป็นคนเขียน เพราะถ้าเขียนถึงเมย์เมื่อไหร่เมย์จะเอาหน้ามันออกมายืนตรงเนี้ย แล้วให้ทุกคนรู้ว่านี่แหละหน้าของคนที่เขียนแล้วมันจะไม่ดี
โอเค
แม่ค่ะ